วันนี้ Uncle Ray มานำเสนอ การเข้าไปตีลูกหน้าเน็ต แบบมุมทะแยง หรือ cross court สองมุมท้ายคอร์ด ด้วยโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์เช่นเดียวกัน การเข้าไปตีหน้าเน็ต แบบมุมทะแยง ด้วยโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์ สองมุมหน้าเน็ต สำหรับประโยชน์ ของการ ตีลูก cross court หรือมุมทะแยงนี้ เราได้ประโยชน์ ก็คือ ทำให้คู่ต่อสู้ ต้องออกแรงเหนื่อยหน่อย เวลาตีลูกไปท้ายคอร์ดแต่มีเงื่อนไขว่า เราจะต้องตีให้ ถึงเส้นหลังท้ายคอร์ดหรือว่าเข้ามุมจริงๆจึงจะมีประโยชน์ แล้วก็บั่นทอน คู่ต่อสู้การที่คู่ต่อสู้เคลื่อนที่ไปตี ไม่ว่าฝั่งโฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์ ท้ายคอร์ดคู่ต่อสู้ก็ต้อง ก้าวขาเพิ่มขึ้นหรือว่าเหยียดแขนไปตี บั่นทอนความแม่นยำคือทำให้ตอบโต้กลับมาเนี่ยอาจจะ ออกข้างก็ได้ออกหลังก็ได้ หรือว่าติดเน็ตก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น การที่คู่ต่อสู้เคลื่อนที่ไปตี ทำให้การตอบโต้ ความรุนแรงเนี่ยจะลดน้อยลง สำหรับ ลูกมุมทะแยงนี้หรือ cross court นี้ มีประโยชน์จริงๆแต่มีเงื่อนไขว่าขอให้ท่านผู้ชมนี่ฝึก ความแม่นยำ แต่ตอนแรกท่านอาจจะตีให้แรงเลยออกท้ายคอร์ดก็ได้ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมค่อยไป เอาความแม่นยำในสนามก็แล้วกัน ก่อนที่จะ สาธิต ผมขอชี้แจงเกี่ยวกับมุมนิดนึง สำหรับ ซ้ายมือของผมนี้ไม่ว่า หน้าเน็ตฝั่งตรงข้ามหรือท้ายคอร์ดฝั่งตรงข้ามก็คือเป็นมุมซ้าย เช่นเดียวกัน ขวามือของผมนี่ หน้าเน็ตฝั่งตรงข้าม แล้วก็ ท้ายคอร์ด มุมท้ายคอร์ดของผมนี้ก็คือขวามือของผม ยกตัวอย่างเช่น ผมจะตี จากมุมซ้าย หน้าเน็ต ไปท้ายคอร์ดก็คือมุมขวา เช่นเดียวกัน ผมจะตีหน้าเน็ตขวามือ ของผม ไปท้ายคอร์ด ทะแยงไปท้ายคอร์ดก็คือซ้ายมือของผม ผมจะ เริ่มสู่การสาธิตแล้วครับ ผมจะทำช้าๆเริ่มด้วย forehand ก่อน ผมจะตีจาก forehand ไปท้ายคอร์ดของผมก็คือซ้ายมือของผมนี่ มุมซ้ายของผมนี่ไปท้ายคอร์ดก็คือมุมขวาของผม ด้วย forehand cross court หรือว่า ผมจะทำให้ดูนะครับ มือตีไปเท้าชิด เนี่ยผมช้าๆนะ มือตีไปเท้าชิด เอาละผมจะเริ่มจริงๆแล้วทำให้เร็วนะ ชิดเท้า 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 สำหรับแบ็คแฮนด์ก็เช่นเดียวกัน ผมจะตีจาก แบ็คแฮนด์ขวามือของผมนี่ ไปซ้ายมือทะแยง cross court ไปซ้ายมือของผม ด้วยมุมทะแยง มือตีไปเท้าชิด มือตีไปเท้าชิด ผมจะตี ให้เร็วกว่าเดิมแล้วนะต้องเร็วนะ ผมขอฝากไปซ้อมกันนะครับให้เก่งเลยเพราะว่าวันนี้เกี่ยวกับมุมทะแยงล้วนๆผมขอจบแค่นี้ก่อนนะแล้วก็ Uncle Ray คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ